รายงานผลการจัดกิจกรรม ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย โครงการค่ายคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนนาจะหรวย กรป.กลางอุปถัมภ์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังนิสัยและค่านิยมที่ดีงามแก่นักเรียน สอง เพื่อส่งเสริมความตระหนักรู้รับผิดชอบในหน้าที่ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้เรื่อง ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย บอกวิธีการปฏิบัติตนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงามในการใช้ชีวิตได้ สอง นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคนมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมที่ได้เรียนรู้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม มีความตระหนักและเห็นคุณค่าของความดีพื้นฐาน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครูจำนวน สามสิบสี่ คน นักเรียนจำนวน แปดร้อยหกสิบ คน ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในชีวิต มีเรื่องราวร้ายที่มากมาย แต่สิ่งที่ดี กลับมองไม่เห็น ฝุ่นละออง มาบดบังความใสงดงามที่มี ใจดวงนี้จึงทุกข์ลำเค็ญ ฉันก็ได้เจอเรื่องราวมากมาย ที่ความไม่รู้ว่าข้างในใจมีพลัง กว่าจะได้รู้ต้องเสียน้ำตามากมายหัวใจ บอบช้ำแต่ในวันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลง ขัดดวงใจดวงนี้ให้ใสสว่าง ไม่ให้มีสิ่งใดที่มาบดบังความดีของเรา เพื่อให้เธอได้เห็นดวงใจ ที่ใสสะอาดในตัวของฉันให้ทุกคืนวันได้มีความสุขสดใส ฉันก็ได้เจอเรื่องราวมากมาย ด้วยความไม่รู้ว่าข้างในใจมีพลัง กว่าจะได้รู้ต้องเสียน้ำตามากมายหัวใจบอบช้ำแต่ในวันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลง ขัดดวงใจดวงนี้ให้ใส สว่าง ไม่ให้มีสิ่งใดที่มาบดบังความดีของเรา เพื่อให้เธอได้เห็นดวงใจ ที่ใสสะอาดในตัวของฉันให้ทุกคืนวันได้มีความสุขสดใส ขัดดวงใจดวงนี้ให้ใส สว่างไม่ให้มีสิ่งใด ที่มาบดบังความดีของเราเพื่อให้เธอได้เห็นดวงใจ ที่ใสสะอาดในตัวของฉันให้ทุกคืนวันได้มีความสุขสดใส ตลอดไป